สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยจ้ะ กับวันที่ตื่นขึ้นมาหิมะเต็มระเบียง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะผ่านไปแล้วด้วยจ้ะ เที่ยงคืนหนึ่งนาทีก็เป็น สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยเนาะ ป๊าดพี่น้องเกือบถึงเข่าเลย เนี่ย ดูสิเนี่ย อืม สุดยอดเลย เมื่อคืนนี้นอนไม่ค่อยหลับเลยจ้ะ เพราะว่ากิน อ่าวุ้นที่ไอ้น้อยเอามาให้เยอะเกินแล้วนอนไอแอ๊กแอ๊กไอแล้วมันกระเท็ดให้ตื่นเนาะจากกระบอรับ วันนี้ก็ อุณหภูมิติดลบแล้วจ้ะ เมื่อวานนี้ที่บ้านติดลบสาม แต่ที่ในเมืองนี้ลบห้าลบหกอย่างในเมืองมุนเด ดูสิเนี่ย วันนี้ว่าจะกินเลี้ยงฉลองปีใหม่ที่ห้องนี้จ้ะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าทำไมอะไรมันตกลงมาไม่ได้ เห็นว่าจ้ะ ลูกเห็บ ลูกเห็บกับหิมะตกลงมา หลังคามันไม่ได้รั่วหรอก มันไม่รู้มันเข้ามาได้ทางไหน อาจจะลมพัดนะจ๊ะ เออ ลมพัดตรงระหว่าง ระหว่างรอยเชื่อมต่อบ่ หลังคาที่สูงกับต่ำเลยแม่จ้ะ พี่ออยบอกว่าแม่อยากฉลองที่ บ้าน บ้านน้อยคอยรักจังเลยว่าสั้น แต่พี่ออยทำงานจะไม่รู้จะฉลองได้หรือเปล่าดูสถานการณ์ก่อน แม่มาอาจจะปัดหิมะออกแล้วเปิดความอุ่นเนาะจ้ะ สวยงามเงียบสงบ อันนี้หิมะใหม่นี่ กินกับน้ำเฮลูบอยได้ด้วยจ้ะ โอ้ยดูสิเนี่ย อะไรเป็นอะไรเนาะนี่ ข้างนอกนี่ดูล้างมากเลย <laughs> ดูสิไม่มีใครดูแลเลยนี่ เนี่ย อันนี้สงสัยอาจจะเป็นงานคุณสาหรือเปล่า ไม่ต้องกวาดหิมะออกด้วยจ้ะ ถ้าไม่กวาดมันจะทำให้หลังคาหลังคาเรายุบลงได้เนาะ เพราะว่าหลังคามันไม่ได้แบบ แข็งแรงเต็มที่เลยไหมจ้ะ โอ้ยอยากจะมาจิบกาแฟตรงนี้จังเลย โต๊ะนี้น่าจิบกาแฟมากๆเลย นี่แหม <laughs> แม่อาม่าก็นอนห้องนี้แหละเมื่อคืน นี่เห็นไหม <laughs> ห้องติดกับห้องรับแขกนี่ นอนตรงนี้เลยจ้ะ คุณสาไม่ให้นอนด้วย คุณสาบอกว่ามันอ้วนเธอ มันอ้วนนะเข็ม มันเต็มเตียงใช่หมดเลย เธอไปนอนอีกห้องหนึ่งว่าสั่น เห็นไหมจ้ะฝรั่งนอร์เวย์หรือว่าฝรั่งเมืองหนาว ถึงจะมีหิมะมีฝนเขาก็ออกเดิน เล่นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยจ้ะ สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มมาอีกแล้วด้วยจ้าวันนี้ มาสุขสันต์ปีใหม่สองพันยังยังไม่ถึงสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพรุ่งนี้เราจะนับมือเนี่ยก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดแต่ว่าก็สุขสันต์ปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขกับครอบครัวหรือว่า มีความสุขกับเพื่อนๆไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยจ้ะเด้อแล้วก็วันนี้ก็คือปีใหม่ก็อย่างที่บอกว่าจะกินข้าข้าขูนข้าขูนก็คือแม่มาจะเสียงไม่ออกนะจะเวลาพูดทีไรลูกหัวขวนทุกทีเลยก็คือไก่งวงจ้ะไก่งวงที่ซื้อมาเมื่อวานนี้นะจ๊ะเด้อแล้วก็วันนี้พี่เอสไปในเมืองมาเพราะว่าเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเมื่อวานแม่เอมาก็ไปเนาะวันนี้เขาบอกว่าเธอพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ผักจะมานะสิบโมงเช้าร้านฉันเปิดสิบโมงถึงสี่โมงเย็นมาสั่นเพราะว่าเธอก็รู้อยู่ว่าผักไทยมันจะมาวันวันอังคารกับวันพฤหัสหรือศุกร์นี่แหละแล้ววันนี้เป็นวันอังคารพี่เอสไปแล้วก็โทรมาหาแม่ว่าแม่จะเอาอะไรวะสั่นนี่แหละจ้ะคือเด็กก็คือพี่เอสนี่ถึงจะยี่สิบสองปีแต่ก็คือยังไม่ได้เรียนรู้แบบโลกอะไรเหมือนเราเนาะจ้ะเนาะ วันนี้มันบอกว่าอยากกินตำซั่วเพราะว่าเมื่อวานแม่ไปมะละกอไม่มีได้ชอบกินใส่หอยแมงภู่จ้ะ ก็นั่นแหละจ้ะพี่เอสก็จะได้รู้เนาะว่าแม่ซื้อกับข้าวแต่ละอย่างหมดเท่าไหร่จะเป็นบ่ล่ะคุณบอกว่าแม่แพงแพงว่าสั้นสี่ร้อยห้าสิบกรัมจ้ะสี่ขีดครึ่งก็เป็นเงินร้อยสิบเก้าคูณ เพิ่นเอาบินใส่ถุงมามาวางไว้ตรงนี้ให้แม่แล้วขึ้นไปข้างบนแล้วบอกว่าแม่ตำส้มตำกับข้าวเหนียวเลยตอนนี้ได้ไหมอยากกินมาสัมภาระแต่ชอบตำซั่วเนาะแต่กินกับข้าวเหนียวแล้วก็ใส่ หอยด้วยหอยแมงภู่เนี่ย ร้อยสิบเก้าคูณจ้ะเฉพาะหอยอืม ก็นึกในใจอยู่ว่าเพิ่งรู้เหรอแต่เราก็ไม่อยากพูดกลัวลูกว่าเพื่อนลูกแบบซื้อให้กินไม่ได้เลยกลัวย่านขวานบอกแต่ที่จริงก็คืออาหารทุกอย่างยิ่งมาจากเมืองไทยยิ่งแพงมาเด็กเขาจะได้เรียนรู้จ้ะแต่พี่ออยนี่รู้เพราะว่าไปช้อปปิ้งร้านเวียดเอ่อเวียดเวียดนามบ่อยจ้ะเออว่าร้านเวียดไทยบ่อยเนาะจ้ะเนาะอืมแล้วทีนี้ก็ แล้วก็ของอีกถุงหนึ่งก็ได้หลายอย่างก็จะมีอยากกินก๋วยเตี๋ยวอีกมาสักนะอันนี้หมดไปสี่ร้อยห้าสิบสองเนาะสี่ร้อยห้าสิบสองคน วันนี้สงสัยจ่ายเองไม่เห็นบอกแม่เพราะปกติถ้าเกิดว่าอยากได้เงินคืนบอกแม่แม่โอนเงินมาให้เอสนะอะไรอันนี้เงียบไปก็คืออาจจะช่วยแม่เห็นแม่ซื้อของคริสต์มาสเยอะอันนี้จ้ะอืม อยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่ใช่วันนี้หรอกก๋วยเตี๋ยวคงเป็น คงเป็นอาจจะเป็นพรุ่งนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะแม่มาจะไม่ได้ทำลูกชิ้นนะได้ ผักบุ้งโอ้มีหน้าหมดเยอะผักบุ้งสองกรัมอยากอยากเลยแล้วก็ ถั่วงอกสาม แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวสอง ไม่น่าวันนี้มันแพงใส่ชอบมะละกอจริงๆพีเอสชอบตำมะละกอไหมซื้อสองหมากเลย อืมมะละกอนี่หมากเท่าไหร่เนาะนี่ วันนี้ก็เท่ากับว่าลูกชายจ่ายไปสี่ร้อยห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบห้าร้อยแปดสิบกว่านะจ๊ะเนาะเกือบหกร้อยมะละกอนี่สอง สองลูกสองร้อยห้าถือว่าถูกอยู่ได้จ้ะลูกละร้อยอืมลูกละร้อยโคนนะ เดี๋ยวต่อไปจะได้เวลาตำบักหุ่งให้ลูกกินเลยด้วยจ้ะ หอยเชอรี่เขาแช่ฟรีซมาแล้วจ้ะเราก็ต้องมาหักมาแบ่งออกว่าเราจะต้มเยอะไหมใส่เยอะไหมหอยไอ เชอรี่นี่พี่ออยก็กินอยู่จ้ะแต่ว่าจะไม่ค่อยชอบเยอะเท่าพี่เอสเนาะจากนั้นเราก็ต้มขนมจีนข้าวปุ้นจ้ะก็ทำจับสวยๆนะจับสวยมากเลยจ้ะ ไม่มีใครทำจับข้าวปุ้นสวยขนาดนี้แล้ว ลืมใส่ถั่วฝักยาวจ้ะก็เลยใส่ ถั่วฝักยาวให้พี่เอสแซ่บแซ่บเลยจ้ะโอ้โหพร้อมหอยเชอรี่ นุ่มๆเหนียวๆ ข้าวเหนียวก็สุกแล้ว สวยข้าวเหนียวก่อน <laughs> ใส่ข้าวเหนียวก่อนสวยข้าวเหนียวก่อนแกงอ่อมยังไม่หมดนะจ๊ะกินเมื่อคืนนี้กับแม่น้อยอ่ะ พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะเอมม่าก็จะกินกับหมูทอดส่วนพี่เอ็กซ์ก็กินกับหมูทอดกับตำซั่วนะจ๊ะเนาะเอมม่าบอกว่าไม่นึกอยากกินส้มตำมาฉันขอกินหมูทอดกับข้าวเหนียวซื่อๆ ข้าวสองกระติบจัดเต็มจ้ะ หมูทอดกรอบๆอบหม้อไร้น้ำมันนะจ๊ะ เดี๋ยวแบ่งให้เอมม่าก่อน อืมเอมม่ากินไม่เยอะหรอกเอมม่าไม่ค่อยเปลืองกับเหมือนพ่อพ่อก็ไม่กินกับเยอะ หมูที่อบหม้อทอดไร้มันไร้น้ำมันเมื่อวานที่ว่าลืมลืมกินอะไรจ้ะก็มาอบต่อวันนี้ก็เลยแห้งๆหน่อยเนาะก็ทำเป็นปั้นเป็นปั้นพอดีคำเนาะจะใส่ฝากล่องข้าวให้ลูกจ้ะลูกจะได้กินไปเล่นเกมไปจ้ะความสุขของแม่ก็เท่านี้เลยเนาะ <laughs> สปอยลูกนิดนึง จากนั้นก็ได้เวลามา หมักไก่แล้วจ้ะที่จริงไก่งวงนี่มันตัวใหญ่เนาะไม่ว่าจะเป็นไก่งวงอะไรถ้าเราหมักข้ามคืนเนี่ยก็คือจะอร่อยมากเนาะจ้ะแต่แม่เอม่าคือปีนี้ยุ่งอีกแล้วจ้ะไม่ได้หมักเลยคือซื้อมาเมื่อวานก็เอาไปไว้ในห้องน้ำให้มันละลายนะจ๊ะเพราะว่าพื้นห้องน้ำมันจะอุ่นมันว่าไม่งั้นไม่ไม่ทันการเลยจ้ะแล้วก็เรามาหั่นแอปเปิ้ลแล้วก็มะนาวแล้วก็ ส้มเขียวหวานลูกเล็กๆจ้ะเราก็จะอบใส่ด้วยกันกับไก่เนาะจะให้มันเพิ่มความหอมเพิ่มอะไร ก็ทำแม่มาทำอาหารไม่เก่งนะจ๊ะก็ดูตาม YouTube ของคนนอร์เวย์ฟังออกมาไม่ออกมั่ง แล้วก็ ก็อบทีนั้นแหละจ้ะเพียงแต่ว่าเวลาเราปรุงเนาะเราก็ใส่รสดีเราลงไปจ้ะมันก็นัวแล้ว ใส่เกลือที่แรกว่าจะซื้อเมื่อวานนี้ว่าจะซื้อ อ่ายอดของ อะไรนะโรสแมรี่เนี่ยไหมจ้ะต้นสดๆมาใส่ให้มันหอมแล้วมันไม่มี ก็เลยมาใส่ผง ผงอันนี้แทนจ้ะแล้วก็จะใส่เนยฉ่ำๆเกลี้ยงตับจ้ะลูกชายบอกแม่อร่อยอร่อยวันนี้อร่อยมากๆฉันขอบคุณครับเพิ่นว่า <laughs> กินเกลี้ยงตับเลยจ้ะ ได้เวลา เอ็มใกล้ได้เวลาอบ อบไก่งวงเลยนะจ้ะ ก็ หัวหอม โอ้ยคุณสาดันหิมะแล้ว สงสารจัง มันฝรั่งยังไม่เสร็จเลยจ้ะมันฝรั่ง บีบมะนาวใส่น้อยหนึ่งจ้ะ ส้มเขียวหวานอะไรก็ใส่ไปจ้ะ เราดูตามสูตรเขาใส่แล้วไม่ใส่แล้วก็จัดไปเนาะจ้ะ แล้วก็ มีอะไรที่มันนัวๆเราจัดไปจ้ะ คุณแม่จ๋าจะได้รอ น้ำมันออยจ้ะ เหลือมันฝรั่งนะจ๊ะมันฝรั่งกำลังล้างอยู่ เพราะว่าคุณสาซื้อแบบที่มันกินช่วงคริสต์มาสนะจ๊ะมันเป็น ดินเยอะเนาะเราต้องล้างมันฝรั่งก่อนค่อยปอกเปลือกแล้วค่อยมาล้างอีก เบื้องหลังแห่งความที่จะแซ่บจ้ะเบื้องหลังแห่งความอร่อย
อ้าวลืมมัดขา ว้ายลืมมัดขามัดขาก่อนนะคะ
อืมไก่งวงของเราห้าโล หนึ่งขีดสามสิบห้ากรัมเหรอ <laughs> เอ้า อันแปลว่าหนึ่งโลหนึ่งขีดครึ่งซะเนาะจ้ะอืม นี่แหละจ้ะหมักเสร็จแล้วก็จะเข้าอบจ้ะ หน่อยมันสูงเกินหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนให้อยู่ข้างล่าง เปลี่ยนให้อยู่ต่ำกว่านี้ นะเอม่ากินข้าวอิ่มแล้วแม่เอม่าก็บอกว่าเล่นโทรศัพท์นานแล้ววันนี้ก็ให้ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดสวยๆจ้ะเพราะว่าวันปีใหม่แล้วก็พิเศษขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็จะเหมือนคล้ายๆกับคริสต์มาสนั่นแหละแต่ว่าไม่พิเศษเท่าคริสต์มาสคริสต์มาสเท่าไหร่จะให้แต่งตัวสวยคุณแม่ก็ปูผ้าปูโต๊ะจ้ะจากนั้นเราก็มาเขย่าต้นนี้จ้ะ ต้นอะไรไม่ใช่ต้นสนและกิ่งอะไรนะที่แม่เอามาแม่มาเอามาประดับ คริสต์มาสเนาะจ้ะก็คือเราอยากสวยเนาะจ้ะอยากสวยเราก็ต้องขยันหน่อยเพราะว่าใบมันร่วงแห้งจะร่วงหล่นเยอะมากทีนี้ก็ช่วยให้ร่วงเยอะๆเพราะว่ายังไงก็จะได้ดูดฝุ่นวันนี้นะจ๊ะ ยังไม่หมดจ้ะแต่เหนื่อยก่อนแล้ว นายอิชดันนะ
Oh, det er det, ja, fy flate. Ja, det må koste.
ครูสาอิช
Ja.
แห่งเคสเตอร์แวะ
Nei.
เขาจะอุปดันนะอะ เป็นโพโซฟามูบกดันเฟิร์สอะไร อันนี้ลืมเอามาใช้ตอนช่วงคริสต์มาสจ้ะมีหลายสีมากมีสีทอง สีดำสีเงินจ้ะลืมอันนี้มันผิดนะลูก อืมเราต้องเอออันนี้ถูกต้อง อันนี้ จะกินกับซอสอันนี้จ้ะไก่งวงจะเป็นซอสอะไรนะซอสครีมนะจ๊ะแต่ว่ามันไม่มีก็เลยใส่ซอสครีมที่เป็นอีกแบบหนึ่งใบหนาเซานะจ๊ะแล้วก็ตอนนี้ก็ ไก่ของเราก็คือเวลาอบมันตัวใหญ่เนาะจ๊ะเราก็ต้องอบเป็นสี่ด้านเลยจ้ะจะมีหงายมีคว่ำแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาจ้ะไม่งั้นมันจะสุกมันมันคือสุกนั่นแหละจ้ะแต่ว่าผิวมันจะไม่สวยไม่เหลืองสวยนะจ๊ะเนี่ยกลับด้านแล้วจ้ะ พี่ออยเลิกงานมาแล้ว
Jeg har pynta อันนั้น valnøtt var til og med min
บาลิกเนาะ
Valnøtt.
อืม
ออยบ่ค่อยมัก ออยบ่ได้ ออยบ่บอกแม่ซื้อ เพราะว่าออยบ่มัก เฮ็ดให้มันพิ้นซื่อซื่อ nøtter ครับ
โอ้ยอ่ะ
Ja.
อ่าเฮาโรยทั้งหน้าก็ได้ แต่ว่าบ่ต้องใส่ดอก แต่ว่าแม่ว่าใส่แซ่บได้มักแต่ว่าแม่บ่มีอันปกติบ่เป็นหยัง
Sånn.
โอเค แม่บอกว่าเอม่าอ่าถือสลัดไอ้ถ่ายรูปหน่อยเพราะว่าแต่งตัวสวยแล้วพี่ออยบอกไม่เป็นไรออยยังไม่แต่งตัวก็ให้ขอถ่ายด้วยเพราะว่าออยเป็นคนทำสลัดเนาะสลัดตัวนี้อร่อยมากจ้ะตอนนี้ไก่งวงสุกแล้ว แต่ว่าพวกมันฝรั่งแครอทอะไรที่ว่าเราอบด้วยยังไม่สุกนะจ๊ะเนาะดังนั้นแม่เอม่าก็มาหั่น ไก่งวงรอนะจ๊ะมาหั่นมาสับ ไก่งวงนุ่มมากจ้ะก็คือจนหั่นไม่สวยเพราะว่าเวลาหั่นกระดูกมันหลุด ใช้เวลาอบไก่งวงก็ประมาณ สองชั่วโมงกว่าๆนี่แหละจ้ะวันนี้อบแบบเร่งรีบมาก เพราะว่า ชวนแขกญาติคุณสามาห้าโมงเย็นเนาะแม่เอ็มมาเริ่มอบไก่งวงสามโมงก็เลยเร่งเร่งไฟให้มันแรงแล้วก็ให้มันอ่อนให้มันแรงให้มันอ่อนก็เลยใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงปกติสองชั่วโมงกว่านั่นแหละ เนี่ยอันนี้ของเราก็สุกแล้วทีนี้มันฝรั่งแล้วก็แครอทพวกผักที่เราลองเราลองใต้ก้นไก่งวงที่เราอบเนาะจ้ะเนาะสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เนี่ยพี่มาลิกนึง
วันนี้อาจจะถ่ายวิดีโอไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะจ๊ะเพราะว่า
ในถุงในห่อน้อยๆนั่นล่ะ
ป้ามาแล้วจ้ะก็เลยแบบเกรงใจเขาอายด้วยแหละเออก็เลยถ่ายได้เท่านี้ยืนเก้าอี้ถ่ายไม่ได้จ้ะ Kan man gjerne? Fin fra på sitte. Ferdig. ไก่งวงนี้เขาจะทานช่วงคริสต์มาสใกล้ๆคริสต์มาสก็คล้ายๆริบแบหมูกรอบแล้วก็แกะเค็มนั่นแหละจ้ะแต่ว่าเราก็มาทานช่วงปีใหม่ก็ได้เนาะจ้ะเนาะแล้วทีนี้จะทานคู่กับสลัดวอลโดสลัดวอลโดสลัดที่พี่ออยทำคือจะอร่อยมากจะเข้ากันมากก็จะมีใส่ครีมวิปปิ้งครีมแล้วก็มายองเนสแค่นี้จ้ะแล้วก็ผักผักที่มีก็คือจะเป็น celery แอปเปิลแล้วก็องุ่นสีแดงแล้วก็วอลนัทจ้ะแต่ว่าพี่ออยไม่ชอบวอลนัทเนาะก็เลยไม่ใส่จ้ะ
Ja, fem, kanskje.
Ja, nedi når det er fullt av så er det
Topping, ja.
Ja.
Ja, det går bra.
Nei, det gidder ikke jeg. Jeg bruker å rive av på, jeg. Så har jeg i plastting. Plasten.
กู
Vi tatt vi tatt i fjor forrige.
เดี๋ยวไม่เอาลูกไม่เอาไม่ทำเล่นเฉย
Ser du, hun vil ikke ha hun heller.
ๆฮะ
Minikåla vil hun ikke ha, Janne heller.
โอ้ย Ja, jeg vet det her bare i spiser, men jeg liker bare som pinngrunn for ikke og sånn.
Å ja.
ไก่งวงนี่พวกแม่เอม่าส่วนมากก็จะทำกินปีใหม่ปีละครั้งพอเนาะจ้ะเนาะกินปีใหม่กินไม่หมดเราก็เข้าช่องฟรีซประมาณนี้กินแบบผู้ดีมากดูจานแม่เอม่าที่นี่ ให้ดูพี่กับน้องแท้ๆได้ใจเหมือนกันไหมคุณสากับน้องสาวเพื่อน ส่วนแม่เอม่าก็กินเสร็จแล้วก็มานั่งที่โซฟาจ้ะที่จริงก็ต้องยังไม่ออกจากห้องไอจากโต๊ะอาหารเนาะจ้ะแต่ว่าแบบกันเองก็เลยมานั่งตรงนี้เอม่าก็มาอ่านหนังสือที่ได้จากของขวัญจากคริสต์มาสจ้ะ
ป้าออนเหรอ
อืมใช่ค่ะ
เขาจะกลับตอนไหนพรุ่งนี้
มื้ออื่นจักโมงบ่รู้แล้ว อย่างมาจักโมงอะน่ะ
เดี๋ยวคนซ้ำเอา
ห่วย จะจุดพลุกันแล้วจ้า ทุ่มกว่าก็จุดพลุแล้วแต่ว่าจุดแบบเล่นๆเฉยๆนะจ้ะถ้าจุดเยอะๆจุดเยอะๆก็เที่ยงคืนกินเสร็จแล้วนะจ้าอาหารก็เหลือเยอะเหมือนเดิม จะให้เพื่อนเอากลับบ้านอีกแล้วจ้ะเพราะว่ามันห้าโลกว่าเนาะ แม่มากจะเก็บจานแล้วนะจ้าคุณสาวก็ไปนอนแล้ว สามทุ่มค่อยตื่น สี่ทุ่มสามทุ่มขึ้นมาทำงานสี่ทุ่มทำงาน แม่มาถามเขาว่าเธอจะเอาไอศครีมตอนนี้ไหมประมาณเกือบเกือบสามทุ่มเนี่ยเขาบอกว่าโอเคก็เลยกินไอศครีมกันแต่ไม่ได้มีขนมอะไรพิเศษเยอะเนาะไอศครีมเป็นของหวานหลังอาหารอย่างนี้จ้างั้นพี่ออยก็รอกินไอศครีมก็ถ่ายรูปกันจะให้เอมม่าถ่ายรูปให้ พอเอมม่าเห็นไอศครีมก็ดีใจแต่แต่ว่ากินแค่อันเดียวนะเพราะเป็นไอศครีมที่ไม่ชอบจ้ะเพื่อนเลยตักอัน ใส่กินแค่อันเดียวพอวะสั่น ตอนนี้ได้เวลาสามทุ่มครึ่งแล้วนะจ้ะ น้องสาวคุณสามากินข้าวกินไอศครีมแล้วก็กลับไปแล้วบัดพวกแม่เอมม่าก็จะไปต่อในเมืองจ้ะให้พี่เอสขับรถแล้วก็ ขับ พี่ออยแม่เอมม่าแล้วก็เอมม่าจ้ะ ล็อกบ้านหรือยังน้อยไม่ล็อกยังไม่ปิดไฟ อาหารก็กินไม่หมดก็มาไว้ข้างนอกเลยจ้ะตู้เย็นข้างนอก ลบสองสิบแข็งกระเดือติ แต่ไฟคริสต์มาสไม่ปิดหรอก เปิดตอนรับปีใหม่ ปีนี้ไปฉลองในเมืองจ้า ขออวดลูกชายลูกสาวหน่อยนะคะ พีเอสก็สูงสูงจ้ะอ่าปกติปีใหม่แม่เอ็มม่าไม่เคยไปฉลอง ฉลองบ้านใครหรือว่าไปฉลองที่อื่นนอกจากบริเวณบ้านตัวเองเลยจ้ะเคยไปบ้านไอ้แคทปีหนึ่งไหมไอ้แคทชวนไปแต่ว่าปกติก็ชอบฉลองบ้านตัวเองมันคู่สามันอันนี้มาอยู่กับครอบครัวแล้วจ้ะปีใหม่แต่ว่าปีนี้คุณสาต้องเข้างานกะกลางคืนจ้ะเข้างานสี่ทุ่มแล้วก็ออกอ่าแปดโมงเช้าจ้ะทีนี้มันก็ มันก็ไม่โอเคเนาะจากคุณสาทำงานกลางคืนก็เลยบางบางออนก็เลยสาวชัยภูมิชวนไปบ้านจ้ะแล้วก็ไปนอนด้วยก็เลยไปด้วยกันทั้งสามคนจ้ะแต่ว่าพีเอสเป็นคนขับรถเพราะว่าเพิ่นต้องเอารถกลับมาใช้เนาะจ้ะเนาะรถคันหนึ่งใช้อยู่สามคนจ้ะนั่นแหละทีนี้แม่เอ็มม่าก็จะไปต่อที่บ้านบางออนด้วยจ้ะมาดูอันนี้ EP หนึ่งนะจ๊ะแล้วก็จะเป็น EP สองที่บ้านบางออนนะจ๊ะงานปีใหม่ขอโทษขอประทานอภัยที่ว่าเอามาลงช้ามากจ้ะเพราะว่าธุรกิจเยอะเนาะจ้ะหลังปีใหม่สี่ห้าวันแล้วค่อยเอามาลงจ้ะแค่นั้นเลยจ้าขอบคุณในหลายด้วยจ้าติดตาม EP สองด้วยนะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายด้วยจ้า